สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมเจ้าชายชี้ชัดเอกชนะชุติยานนท์ทางช่อง woy-y tv ช่อง YouTube ก็ woy-y tv ช่อง TikTok นี่ก็ woy-y tv ครับท่านผู้ชมครับ แน่นอนครับ ทำไมถึงตั้งชื่อโวยวาย มันมีเรื่องให้โวยวายหลายเรื่องวันนี้เหมือนกันครับที่จะมาโวยวายต่อหน้าท่านผู้ชมให้เข้าใจให้รับทราบรับรู้ เรื่องของ การมีนายกรัฐมนตรีภายในสองปี สองปีไม่มีประเทศใดในโลกนะครับ ที่จะใช้วิธีการปฏิวัติเงียบไม่ได้ใช้รถถังไม่ได้ใช้ทหารออกมาเหมือนเมื่อก่อน แต่ใช้วิธีการขบวนการ และยุทธการ ใช้ศาลรัฐธรรมนูญ จริยธรรมเอ่ย ผิดมาตรานู้นเอ่ยไอ้นี่เอ่ยแต่ไอ้ตัวคนตัดสินเนี่ย คุณ ได้รู้ได้ทราบบ้างไหม จริยธรรมขอบเขตอยู่ขนาดไหนหรือคุณจะพูดยังไงก็ได้ ก็ตัวพวกคุณนี่แหละตัวปัญหาของบ้านเมืองครับไม่ใช่ใครเลย ตัวปัญหาของบ้านเมืองคือใครครับกลุ่มอีลีท กลุ่มที่ไม่ยอมรับคิดว่าตัวเองมีแดกมีจะกินแล้วไงกูจะควบคุมใครก็ได้ไอ้พวกนายทุนทั้งหลายเนี่ย ต้องกำจัดพวกเหี้ยนี้ทั้งหมด ประเทศถึงจะเดินหน้าได้อย่าไปโทษประชาชนอย่าไปโทษนักการเมือง อย่าไปโทษพรรคที่เขาทำเพื่อประชาชนนักการเมืองเหี้ยๆก็เยอะครับ เอาอย่างวันนี้ครับ ผมไม่ได้รังเกียจเดียดฉัน ไม่ได้ต่อว่าไม่ได้เสียใจ กับการที่จะมีคนชื่ออนุทิน หรือตาหนูเนี่ยขึ้นมานั่งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันไม่ได้ผิดหรอกครับการที่จะเป็นพรรคเล็กไม่ได้เล็กมากแต่ได้นั่งเป็นนายกรัฐมนตรี เลือกตั้งเสร็จใหม่ๆพรรคเล็กพรรคน้อยมีบารมีสามารถรวบรวมพรรค พวกคนที่เป็นก๊วนกลุ่มต่างๆเนี่ยมายกมือโหวตในรัฐสภาได้คุณก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรี เข้าใจไหมครับ แต่การเวลามันผ่านมาในระยะสองปีเนี่ย มันเกิดขึ้นในบ้านเมืองนี้เนี่ยฮะประชาชนตาดำๆเขาก็รู้ทั่วโลกเขาก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันไม่ใช่ เล่นขายของ เรือนเด็กน้อย หนูน้อยเรือนสโหนสโหนน้อยเรือนงามพวกนี้ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ใครก็ได้ลูกท่านหลานเธอมากูอยากจะให้ไอ้คนนี้เป็นนายกกูอยากให้ไอ้นี่เป็น รัฐมนตรีก็ได้เป็นแบบนี้มันไม่ใช่ฮะ โลกที่เขาพัฒนาไปแล้วเนี่ยอยู่ร่วมกันเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ พัฒนาการทางการเมืองเนี่ย ไม่ใช่มึงจะชี้คนไหนก็ได้ นี่มันเป็นการปกครองพ่อกับลูกสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ประเทศไทยยังอุบาทชาติชั่วอยู่อย่างนี้ก็อยู่อย่างนี้นะฮะ ทีนี้ การที่ สนับสนุน จากนางโมราและกากีของพรรคประชาชนเนี่ยฮะหรือพรรคปนชเนี่ยไอ้เท้งพวกนี้ ใครเขาบอกว่ารับกล้วยมาคนละสามสิบหวี ผมไม่รู้ไม่ทราบหรอกครับ วาทกรรมเด็ดวาทกรรมดี การพูดการจาใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเก่ง ไอ้นี่เป็นเรื่องของนักการเมืองครับ แต่ที่เลวกว่านั้นครับคือต้นทุนต้นทางในการบริหารประเทศคือประชาชนที่เลือกไอ้พวกเฮี้ยนี่มาเนี่ยอย่าเหมารวมพรรคอื่นเขานะครับ สิบสี่ล้านเสียงมึงต้องรับผิดชอบไง และไอ้ตัวสสด้วยมึงก็ต้องรับผิดชอบ มึงไปสนับสนุนให้อนุทินเป็นนายกเขาก็ได้เป็นแต่วันนี้ที่มัน จะต้องมาพูดกันให้รู้เรื่องนะครับ มึงไม่ควรได้เป็นนายกเลยอนุทิน เพราะอะไรครับ ข้อครหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นหมายศาลที่กำลังเรียกหมายเรียกจากคดีหัวสว เห็นไหมฮะ คนในพรรคตัวมึงด้วย กรณีเขากระโดง ตัวมันด้วยที่นั่งเป็นนายกอยู่เนี่ยกรณีเอาที่สาธารณะไปทำเป็น รันเวย์ เพื่อที่จะใส่สนามบินของตัวเอง แน่นอนครับจะตีจะยื่นไปก็ตีตกก็รู้อยู่ว่าใครเป็นใครอ่ะ ไอ้เก้าคนเนี่ยไอ้ปปชเอ้ยหรือไอ้รัฐธรรมนูญศาลตุลาการพวกนี้ มันเป็นใครล่ะครับ มีประเทศนี้ประเทศเดียวครับนักกฎหมายแม่งไปเป็นนู่นไปทำงานอีกแบบนึง เอาพวกก่อสร้างเอาพวกวิศวกรพวกนี้มานั่งเป็นศาลรัฐธรรมนูญควยเถอะครับ ควยเถอะครับ หมาก็เป็นศาลได้ถ้าเป็นอย่างนี้แมวก็เป็นศาลได้ ควายก็เป็นศาลได้ เพียงแต่ว่าขยิบตาเฮ้ยมึงชี้ว่าไอ้เหี้ยนี่ผิดเฮ้ยมึงชี้ว่าไอ้นี่ ถูก เฮ้ยไอ้นี่เขายื่นมามึงตีตกเลยนะ